สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องส่วนสูงและความสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็มาทำความเข้าใจความหมายของส่วนสูงกันก่อนนะคะ ส่วนสูงก็คือส่วนของเส้นตรงนะคะที่ลากจากจุดยอดมุมของมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐาน จากนั้นนะคะเราก็วัดความยาวของส่วนสูงนี้เราก็จะเรียกเขาว่าความสูงนะคะ ซึ่งความสูงก็คือความยาวของส่วนสูงนั่นเอง เช่น รูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยม อาร์ ที เอส มีฐานคือ ที พี อ่ะ ตรงนี้ฐานคือ ที เอส นะคะ และมีมุมยอดนะคะ ก็คือ อาร์ เส้นที่ลากจากมุมยอดหรือจุดยอดมุมตรงนี้นะคะ มาตั้งฉากกับฐาน เราจะเรียกเขาว่าส่วนสูงนะคะ ซึ่งถ้าเราวัดระยะห่างระหว่างจุดยอดมุมกับฐานนะคะ เราจะเรียกเขาว่าความสูงของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ อย่างเช่นตอนนี้คุณครูวัดระยะห่างตรงนี้ได้สามเซนติเมตรนะคะ เราก็จะบอกได้ว่ารูปสามเหลี่ยมนี้มีความสูงสามเซนติเมตรนะคะ นักเรียนต้องระวังตรงตำแหน่งของการตั้งฉากกับฐานนะคะ ถ้าเส้นไหนที่ลากมาแล้วไม่ตั้งฉากกับฐาน เราจะไม่เรียกเขาว่าความสูงนะคะ แล้วก็ไม่เรียกเขาว่าส่วนสูงเช่นเดียวกัน ซึ่งส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ในหนึ่งรูปสามเหลี่ยมเราสามารถกำหนดด้านใดก็ได้เป็นฐานนะคะ หนึ่งรูปสามเหลี่ยมก็จะแบ่งออกเป็นสามฐานด้วยกันนะคะ เราจะต้องกำหนดฐานขึ้นมาก่อนนะคะ อย่างเช่นรูปนี้ รูปคอลนะคะ รูปสามเหลี่ยมคอลมีฐานก็คือคอ นะคะ เราจะต้องกำหนดฐานขึ้นมาก่อนตำแหน่งที่หนึ่ง จากนั้นเมื่อได้ฐานแล้วมุมตรงข้ามของฐานก็จะเป็นจุดยอดนะคะ แล้วก็ลากเส้นจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐาน ก็จะเป็นส่วนสูง วัดได้ยาวเท่าไหร่เราก็จะเรียกเขาว่าความสูงนะคะ ซึ่งถ้าเรากำหนดฐานเป็นด้านข้างนะคะ ส่วนสูงของเราก็จะต้องมาตั้งฉากกับฐานในด้านข้าง ซึ่งจะต่างจากรูปที่หนึ่งเห็นไหมคะ รูปที่หนึ่งฐานจะอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนสูงก็จะมาตั้งฉากกับฐานแบบนี้ ตัวนี้ฐานอยู่ด้านซ้ายนะคะ ส่วนสูงก็จะตั้งฉากกับฐานทางด้านซ้าย รูปต่อไปนะคะ รูปสามเหลี่ยม y x z กำหนด y x เป็นฐานนะคะ เมื่อกำหนด y x เป็นฐาน เมื่อหาจุดยอดนะคะ ก็จะเป็นจุดที่อยู่ตรงข้ามกับฐานก็คือ Z นะคะ ถ้าลาก Z มานะคะ ฝั่งนี้มุมตรงนี้จะไม่ตั้งฉาก เราก็จะไม่เรียกเส้นนี้ว่าส่วนสูงนะคะ ลากเส้นในรูปไม่มีเส้นไหนตั้งฉากได้เลย ดังนั้นส่วนสูงไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปก็ได้ เราสามารถต่อฐานออกไปด้านข้างนะคะ ตอนนี้ก็ต่อฐานออกมาด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองลากดูว่าจุดยอดนะคะ มาตั้งฉากกับฐานที่ตรงจุดไหนนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ก็ตรงกับฐาน ตั้งฉากกับฐานที่ W นะคะ เราก็จะได้เส้นส่วนสูงก็คือ Z W นะคะ แล้ววัดความสูงตรงนี้ ก็จะได้ความสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ดังนั้นส่วนสูงไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปอย่างเดียวนะคะ อยู่นอกรูปก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกตรงด้านไหนเป็นฐานนะคะอ่าอย่างเช่นรูปนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม A C B หรือ A B C ก็ได้นะคะ เรียกได้ทั้งหมดหกแบบดังที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะ รูปสามเหลี่ยมครูอ่าน A C B นะคะ ถ้าคุณครูให้ด้าน เอ บี เป็นฐานนะคะ ส่วนสูงของครูจะเป็นส่วนของเส้นตรงตัวไหนคะ อ่า ก็จะเป็น C มา E นะคะ ขณะเดียวกันคุณครูไม่ใช้ เอ บี เป็นฐาน ใช้ตัวอื่นเป็นฐานก็ได้นะคะ เราเลือก เอ ซี เป็นฐานบ้าง ครูใช้ปากกาสีน้ำเงินนะคะ ถ้าครูเลือก เอ ซี เป็นฐาน ตรงไหนจะเป็นส่วนสูงคะ เราก็สังเกตสิว่าเส้นไหนที่ลากจากจุดยอดคือจุดอีกจุดหนึ่งของยอดมุมสามเหลี่ยมมาตั้งฉากกับฐาน คือเส้นไหนคะ อ่ะ บี ดี เก่งมากค่ะ แบบนี้นะคะ ขณะเดียวกันไม่เลือกฐานเป็น เอ บี กับ เอ ซี ได้ไหมคะ ได้ เราก็เลือก บี ซี เป็นฐานบ้าง คุณครูใช้ปากกาสีเขียวนะคะ ถ้าครูเลือก บี ซี เป็นฐานอะไรจะเป็นส่วนสูงคะ เอ เอฟ เก่งมากค่ะ ดังนั้นในหนึ่งรูปสามเหลี่ยมนะคะ หนูก็จะเลือกฝั่งไหนเป็นฐานก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลในโจทย์ที่เขากำหนดให้นะคะ ถ้าเรารู้ความยาวของ ซี อี นะคะ เราก็ควรจะเลือก เอ บี เป็นฐานนะคะ แล้วก็ ซี อี เป็นส่วนสูงเป็นต้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลในโจทย์เขากำหนดตรงไหน ความยาวด้านของด้านไหนมาให้บ้าง แล้วก็เส้นที่เป็นส่วนสูงตรงไหนมาให้บ้าง เราก็จะเลือกตามข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ต่อไปมาเพิ่มความเข้าใจจากแบบฝึกหัด หกจุดห้า กันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ระบุฐานส่วนสูงและความสูงนะคะ ข้อหนึ่ง รูปสามเหลี่ยม ต น ว นะคะ นักเรียนคิดว่าส่วนไหนเป็นฐานคะ อ่า น ว เก่งมาก หนูก็เขียนนะคะ นว เป็นฐาน เขียนไว้ในรูปด้วยนะคะ หนูจะได้ไม่ลืม จากนั้นหนูดูว่าเส้นไหนที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานคะ เส้น ต ย ดังนั้นส่วนสูง เราก็จะเรียกเป็นส่วนของเส้นตรงนะคะ ก็คือส่วนของเส้นตรง ตย นั่นเอง แต่ถ้าความสูงเราจะตอบเป็นความยาวนะคะ ตย ที่เป็นส่วนสูงยาวเท่าไหร่คะ สามจุดห้า เซนติเมตร เราก็จะมาตอบตรงนี้เป็น สามจุดห้า เซนติเมตร นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ตรงไหนคือฐานคะ เวลาสังเกตฐานหนูดูตรงมุมฉากนะคะ ว่ามุมฉากอยู่ตรงไหน อย่างเช่นรูปนี้นะคะ มีมุมฉากอยู่ระหว่างด้าน เอส ดี กับ อาร์ ดี นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ หนูสามารถตอบได้สองแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่ง ถ้าใช้ ดี อาร์ เป็นฐานนะคะ ถ้าหนูเลือกฐานทางนี้นะคะ ตรงไหนคือส่วนสูงคะ อ่า เอส ดี เก่งมาก เอส ดี ก็จะเป็นส่วนสูง จากนั้นหนูดูว่าส่วนสูงของเรายาวเท่าไหร่คะ สี่จุดหก สี่จุดหก ก็จะเป็นความสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ขณะเดียวกันไม่ตอบแบบนี้ตอบแบบอื่นได้ไหมนะคะ แบบที่สอง อันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก หนูสามารถตอบได้สองแบบนะคะ แบบที่สอง ถ้าเราเลือกฐานเป็นฝั่งนี้บ้างนะคะ ก็คืออะไรคะ ถ้าครูเลือกฐานเป็น ดี เอส ถามตัวส่วนสูงคืออะไรเอ่ย ส่วนสูงก็จะเป็น อ่า ดี อาร์ และความสูงก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สามจุดแปด เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่เขากำหนดให้คือรูปสามเหลี่ยม ยู เอ็ม บี นะคะ จะเลือกตรงไหนเป็นฐานนะคะ ขึ้นอยู่กับข้อมูลจากโจทย์นะคะ จะเห็นว่า M ลากไปตั้งฉากกับฝั่งนี้นะคะ ดังนั้นเราจึงควรเลือก ยู บี เป็นฐานนะคะ แล้วก็เส้นที่ลากจากจุดยอดนะคะ ไปตั้งฉากกับฐานคือเส้น เอ็ม วี เอ็ม วี ก็จะเป็นส่วนสูงนั่นเอง ส่วนของเส้นตรง เอ็ม วี ซึ่ง เอ็ม วี ยาวเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะมีความสูงหลอกเราอยู่ แต่ว่าเส้นที่ลากจากจุดยอดไปตั้งฉากนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่แนวของฐานใดเลย ก็ไม่สามารถนำมาใช้เป็นความสูงได้นะคะ แต่ถ้าเรารู้ความยาวตรงนี้นะคะ และรู้ความยาวของฐานตรงนี้ เราก็สามารถเลือกฝั่งนี้เป็นส่วนสูง ตรงนี้เป็นฐานได้นะคะ แต่ตอนนี้เราไม่มีข้อมูล เราจึงเลือกด้านนี้เป็นฐานนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ มองจากรูปแล้ว ส่วนไหนควรจะเป็นฐานคะ จะเห็นว่ามีมุมฉากอยู่สองที่นะคะ เราจะเลือกฝั่งไหนเป็นฐานดีอ่าตรงนี้นะคะ ฐานที่เราจะรู้ความสูงก็คือฐาน พี จี นะคะ เพราะว่าถ้าเลือก พี จี เป็นฐานนะคะ แล้วลากต่อไปนะคะ ก็คือลากมาฝั่งนี้นะคะ จะสามารถลากเส้นจากจุดยอดก็คือ A นะคะ ไปตั้งฉากกับแนวของฐานได้ ดังนั้นส่วนสูงของเราคือเส้นไหนคะ อ่า เอ โอ เก่งมากค่ะ เอ โอ ยาวเท่าไหร่คะ สองจุดหก ความสูงของรูปสามเหลี่ยมนี้ก็จะเป็น สองจุดหก เซนติเมตรนะคะ ขณะเดียวกันบางคนบอกว่าใช้ เอ พี เป็นฐานได้ไหม ได้นะคะ แต่เราไม่รู้ความยาวของฐานฝั่งนี้นะคะ พอลากมาฝั่งนี้นะคะ ตั้งฉากกับจุดยอดไหม ตั้งฉาก แต่ว่าเราไม่รู้ความยาวของส่วนสูงฝั่งนี้ เราจึงไม่เลือกฝั่งนี้นะคะ เพราะเราตอบความสูงไม่ได้ตามข้อมูลในโจทย์นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สองนะคะ เขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูง นะคะ จากนั้นก็วัดความสูงด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งเขากำหนด ส่วนของเส้นตรงบสหรือด้านบสเป็นฐานนะคะ ก็คือฝั่งนี้เป็นฐาน นะคะ ส่วนสูงก็จะต้องลากจากจุดยอดนะคะ มาตั้งฉากกับฐานฝั่งนี้นะคะ ทำยังไงเราจึงจะรู้ว่าจะตั้งฉากตรงไหนนะคะ เครื่องมือ คณิตศาสตร์ในชุดของเรขาคณิตนะคะ จะมีเครื่องมือวัดที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้นะคะ คุณครูก็แนะนำให้ใช้เครื่องมือนี้นะคะ มาหาส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เพราะเขาจะมีแนวของ มุมฉากไว้ให้เราแล้วนะคะ เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง คุณครูกำหนดด้านนี้เป็นฐาน นะคะ จากนั้นเราก็ ใช้นะคะเส้นแรก ตรงนี้นะคะ ทับกับส่วนที่เป็นฐาน และส่วนบนนั้นจะต้องตัดจุดยอด พอดีนะคะ ลากเส้นจากจุดยอดมาที่ฐาน จากนั้นก็วัดความสูงตรงนี้นะคะ เป็นเท่าไหร่คะ สี่เซนติเมตร ดังนั้นเราก็จะตอบความสูงของรูปนี้คือ สี่ ต่อไปข้อที่สอง เช่นเดียวกันนะคะ หา ว่าตรงไหนที่เขากำหนดให้เป็นฐานก่อน เขากำหนดฐานคือส่วนของเส้นตรงมว ฝั่งนี้นะคะ คือฐาน นะคะ จากนั้นเราก็ใช้นะคะ สามเหลี่ยมมุมฉาก วัด นะคะ จากจุดยอดมาหาฐานนะคะ หาว่า เส้น แรกนะคะ อยู่ทาบกับตรงไหนที่จะ ไปตัดที่จุดยอดพอดีนะคะ จากนั้นก็วัดระยะห่างตรงนี้ ได้ความสูงเท่าไหร่คะ ความสูงเป็น สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็ลากเส้นเหมือนคุณครูนะคะ แล้วก็ตอบ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ นะคะ ตามรูปนี้ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ให้ ด้าน เอส ดี เป็นฐาน เอส ดี คือด้านนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูซิว่าเส้นไหนที่จะตั้งฉากกับฐานนะคะ ตัวนี้ ปรากฏว่าพอเราวัดดูแล้วนะคะ มุมนี้เป็นมุมฉากพอดี นะคะ เราก็จะกำหนด อีกฝั่งหนึ่งที่ตั้งฉากกลายเป็น ส่วนสูงทันทีนะคะ วัดความยาวเส้นตรงนี้ ยาวเท่าไหร่คะ ยาว สี่จุดหก เซนติเมตร ดังนั้นส่วนสูงของเราจึงยาว สี่จุดหก เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ กำหนดนะคะ ด้าน พี ซี เป็นฐาน พี ซี คือฝั่งนี้นะคะ เมื่อเราลองนำสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้นะคะ ลองมาทาบ ไม่ว่าจะลากเส้นจากยอด V มาตรงไหนก็ตามนะคะ ไม่สามารถตั้งฉากกับฐานได้ ดังนั้นเราก็จะต่อนะคะ ต่อเส้นออกไปจากแนวฐานนะคะ ลากเส้นสีแดงออกไป แล้วก็นำสามเหลี่ยมมาลองทาบดูว่าส่วนที่เป็นศูนย์นะคะ เส้นศูนย์ทับกับแนวของฐานแล้วนะคะ แล้วก็ไปตัดจุดยอดนะคะ ตรงไหนได้บ้างก็ลากเส้นตั้งฉาก จากนั้นก็วัดความยาวนะคะ ตอนนี้ยาวเท่าไหร่คะ ส่วนสูงของเราก็จะยาว สี่ เซนติเมตร แบบนี้นะคะ นักเรียนก็ลากเส้นแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอบ สี่ เซนติเมตร ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ให้ด้านกบเป็นฐาน กบก็คือด้านนี้นะคะ ให้เป็นฐาน จากนั้นนะคะ เมื่อตอนนี้เป็นฐาน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดยอด ลองลากมาฝั่งนี้แล้วไม่สามารถตั้งฉากได้ หนูก็ต่อเส้นตรงนี้ออกไปนะคะ ลากเส้นยาวไปทางซ้ายเป็นแนวของฐาน แล้วก็เลื่อนรูปสามเหลี่ยมมุมฉากของเรานะคะ จนกว่าจะด้านศูนย์ทาบกับเส้นที่เราต่อแล้วแนวตั้งไปที่จุดยอดพอดีนะคะ ก็จะเป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ตอนนี้เราก็ลากไป แล้วก็ตรงนี้วัดลงมาตั้งฉากนะคะ ดูจากรูปนี้ ก็จะได้เป็นส่วนสูงนะคะ ซึ่งส่วนสูงของเราวัดความยาวได้เท่าไหร่คะ สาม เซนติเมตร พอดีเก่งมากค่ะ ตรงนี้เราก็ตอบ สาม เซนติเมตรนะคะ อย่าลืมลากเส้นด้วยนะคะ เพราะว่าเขาให้เราเขียนส่วนสูงด้วย ต่อไปข้อที่หกค่ะ กำหนดให้ด้าน เอฟ แอล เป็นฐาน เอฟ แอล อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือฐาน จากนั้นลากเส้นจากจุดยอดมาฝั่งนี้ ปรากฏว่าไม่ว่าจะลากตรงเส้นไหนก็ไม่สามารถทำให้เป็นมุมฉากได้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องต่อแนวของฐานออกไปทางฝั่งนี้นะคะ เหมือนรูปนี้นะคะ จากนั้นก็เลื่อนรูป เครื่องมือวัดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากของเรานะคะ เลื่อนจนกว่าจะทำให้เส้นศูนย์องศาทาบกับแนวฐานที่เราลากไป และตัดกับจุดยอด จากนั้นเราก็วัดตรงนี้นะคะ ที่เป็นส่วนสูงของเรายาวเท่าไหร่คะ อ่า สามจุดสี่ เซนติเมตรนะคะ เก่งมาก นักเรียนก็ลากเส้นที่เป็นส่วนสูง แล้วก็วัดความยาวมาตอบคือ สามจุดสี่ เซนติเมตรนะคะ สำหรับการหาส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมและความยาวของส่วนสูงก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ